ครบรอบ1ปีที่บ้านหลังใหม่ของส้มจุกมีนาที่คชบาลลำปาง วันนี้น้องมีความสุขเต็มที่กับการใช้ชีวิตที่นี่ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น
อันนั้นเลยลูกอ่อนสุดละ ใครว่ามีนากินไม่เป็นนะ เก่งมากเลยลูก ใช่ค่ะ
เมื่อเราย้อนกลับไปดูคลิปในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 วันสุดท้ายของส้มจุกที่บ้านหลังเก่าของเธอ ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 2 กระบกคู่ จังหวัดฉะเชิงเทรา มันชวนให้เรานึกถึงบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บ้านที่เป็นเสมือนที่พักพิง
เก็บแล้วก็ดึงขึ้นมาลูกใช่นั่นแหละ
และคอยดูแลส้มจุกตลอดเกือบ1ปีที่เธออยู่ที่นั่น บ้านหลังนั้นไม่เพียงแต่ให้ที่พักและก็แหล่งอาหาร
เก่ง
แต่ยังเป็นที่ที่เธอเติบโต เรียนรู้ และแสดงความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เธอซุกซนเล่นน้ำ วิ่งไล่จับ หรือช่วงเวลาที่เธอค่อยๆผูกพันกับเจ้าหน้าที่ ที่คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด
อยู่นู้นนะอย่าดื้อนะลูกรู้ป่ะรู้ไหม รู้ไหม มีนารู้ไหมมีนารู้ไหม รู้ไหมลูก อธิบดีปลูกใช่ไหมลูก
การได้เห็นความรักและความเอาใจใส่ของทุกคนที่กระบกคู่ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นในหัวใจเสมอ เวลามันผ่านไปรวดเร็วมากจริงๆครับ แทบจะตั้งตัวไม่ทัน จากที่เรารู้สึกเหมือนเพิ่งรับเธอมาเมื่อวาน แต่วันนี้กลับเป็นวันที่ต้องส่งเธอไปสู่บทใหม่ของชีวิต ทุกๆคนที่ศูนย์กระบอกคู่ในวันนั้น ต่างเตรียมพร้อมเต็มที่ ทั้งด้านกายและใจ เหลือเพียงส้มจุกที่ยังไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับเธอ เธอยังคงสนุกสนานกับกิจกรรมที่เธอรัก เดินสำรวจและก็เล่นน้ำ และกินอาหารอย่างไม่รู้ตัวเลยว่า วันสำคัญนั้นใกล้เข้ามาทุกที
<laughs> ไม่ให้เข้าใกล้ลูกบอลเลยเว้ย <laughs> ขี้โกงอ่ะ แบนแตก แตกลูกแตก กะให้มันแตกหมดเลยใช่ไหมลูก ไม่เหลือไปเล่นที่นู่นเลยใช่ไหมลูก ชิงลูกบอลได้ยังไง ฟาวแล้ว พกเอาไปด้วยนะลูก พกลูกบอลไปด้วยนะ เองนะลูกเอง เอง เองนะเอง เอง เองได้เองได้ เองลูกเองเออ เองได้เองลูกเอง เอง ขอบลูกบอลไปให้ไป
เมื่อถึงเวลาที่ต้องกล่าวคำอำลา มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเศร้าและก็ดีใจที่ได้เห็นส้มจุกมีอนาคตที่สดใสรออยู่ที่คชบาลลำปาง ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของเธอ สถานที่ซึ่งเธอจะได้พบกับเพื่อนใหม่ ได้พบกับความรัก และก็ดูแลอย่างดีเช่นเคย
เก่งลูกเก่งไปไปไป ขึ้นไปเอาประตูลงหน่อยดิ
วันนี้เมื่อครบ1 ปีที่ส้มจุกได้อยู่ที่คชบาลลำปาง เธอได้เติบโตขึ้นมาอย่างสวยงาม เธอปรับตัวเข้ากับบ้านหลังใหม่ได้ดี และมีความสุขเต็มที่ ความสุขสนและความสดใสของเธอยังคงเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือความแข็งแรงและการเติบโตทั้งทางร่างกายและก็จิตใจของเธอ ทุกครั้งที่เราได้ย้อนนึกถึงวันวานที่เธออยู่ที่ศูนย์กระบอกคู่
มันเหน็บหลังไว้ละ
มันทำให้เรายิ้มและรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอและพวกเราทุกคนได้ร่วมกันดูแลเธอ
ดูหัวตั้ง หัวตั้งเหรอลูก